แต่นี่มันเป็นติดของกรมศิลปากร
มีเจ้าต้นหมู
หลายต้นเลย สี่ห้าต้น
ประมาณหกต้น
แซ่บแล้ว
ต้นหนึ่งมันก็ต้องหกต้น
ผมก็เห็น
เขาเราหกต้นเลยเขาเรา
ต้มปลาไหลครับต้มเปรตปลาไหลครับ
โอ้ยนั่นแหละ
ความจิ้มความจิ้มมดแดงลงเต็มอยู่นี่
สงสัยสิได้เอาทิมเลยนะมดแดงเต็มอยู่นี่โอ้ยเบิ่งพากันเบิ่งจังไดเดี๋ยวนี้ เฝ้าหม้อแนวไหนมดแดงขึ้นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เดี๋ยวนี้บ่เต้นแล้วมันเมื่อย
มันเมื่อยแล้วมันเต้นจนเมื่อย ขาดบ่ได้คือส้มตำ
ถอดอยู่ใส่
จอมเด้อครับกุ้งจอม
บายแล้วว่าได้บายเลนคนเลย
เฮ็ดเองครับ
ไปแม่โอ้ยท่านน้องเสือเลยยังสบายสบายเลย
เสือไปแทน
เออผมอยากให้ไป
เขาไหวไปตีสี่อ่ะ
ไปอ่ะ
ผมลง
ไปถึงต้นไหน
วันที่21
ผมมีธุระด้วยนี่
มีการ
มีธุระกับความใกล้วันที่
เอาตายแล้ว
หมอนัดพอดี
หมอนัดกระซัง
ก็ต้องคำว่าไปกับสาวเกียรติสองคนแล้วว่ะ
หมู่หกไปยี่
จ้างเขายี่ร่วมมาเลี้ยงเหรอ
ไปเงาเนาะ ไปเงาเราก็บ่มีเกี่ยวแล้ว
ไปไปไหนแล้วแล้วก็มีเกี่ยวแล้วแล้วไปออก
บ่
ฟัง
คุยเมีย
คือว่าว่ามีแม่หนึ่ง
เอาไปให้ทิศเดียวนี่
โอ้เอาไปให้ลูกได้แล้ว
ไปลูกตายแล้ว
รู้ว่า
ตาย
มาสั่ง
ต้องตอบจังไดอะถามดวงเบิ่งเวลาตอบจังไดอะ
มีกี่ประเด็น
ไปแล้วมีตัวเดียว
มีกี่เด้
ตายเหรอ
มีก็ตาม ผมบ่มีกล้วยมีแต่เมียเมียมีกล้วย งัวกับเมียงัว
ของมีตัวเดียวยังไปให้ลูกเนาะ
สุรินทร์
เมียมีหลายโต ไปให้ลูกเจ้าไปถั่ว
พ่อ
ขาเมียเนี่ยขาง่วงเมียเนี่ย
ค่อยนอนนำกับว่าดียังโดนอยู่
ผมมันตัดอันนั่นงูเห่าไว้อยู่
ถอดเลย
ผมเอาไปขูด ดัง
ร่องมึงที่บ่ร่องมึงก็โต
หัวงูเห่า
ขูด ขูดใต้ท้องมันก็มันตายไปก็ว่า
โอ้ย
รอบือมัน
นี่ขูดเอาบังดังมันนี่
แม่นบ่
ขูดดังไม่ได้
ดังตายไปกว่า มันใกล้หัวใจเนาะ
ท้องมันใกล้หัวใจกูเด้ตอนนี้
บ่
นิทานมาแล้ว นิทานมาแล้ว นิทานดีกว่าลงมา
คือเก่าหลังงูเมีย
ใกล้หัวใจกว่ากันนะ เอ้า มันก็เมียตีกันเนาะ
เซ็งเอามาตื้อใหม่เท่าเซินย่องอย่างนี้นี่
เมียกำหำเนาะ
อ๋อ
เมียกำหำนี่ดีตายหรือบ่มีบังจับจับนมเดือหัว มันจะตายนี่มัวปล่อยเนาะใกล้ๆหัวใจว่ากันว่าซั่น เมียปล่อยปั๊บเลยมันใกล้หัวใจมันนมเนี่ย
ตานิ่นนมกับกัน
เออเนี่ยนม
แต่
เอาตา
แท้แท้ของกี่ตายแล้ว
ที่บอกที่นั่นที่
ใกล้ๆหัวใจว่ากันว่าซั่น
บ่เข้ากินวะ
เมียย่านเนาะอยู่ใกล้หัวใจเนาะกำนมเนาะหัวกำนมเนาะ ปล่อยปั๊บหมด
เดี๋ยวก็พอดีตาขาวเลยมา
เจ้าของตาย
ได้บอกเป็นบ่จำได้บอก
เจ้าของเหยียบตายแล้ว
ตาขาวแล้วว่าตาขาวแล้วเจ้าของตาขาวแล้วจะมาจำใจ
เพียงว่าไม่เงี้ยดวงเพื่อได้ฟังเรียงไม่อีกเพียงไม่อีก
ไปเรียน
นี่ฟังเดียงน้ำซุปน้ำไม่สมบ่
ลงมาจีโบจำได้บ่มัน
ซุปน้ำไม่สมได้ฟังไงดิ
บ่ได้ตั้ง ลงมาได้หลายคนเอาฟัง เบิด
ซุปน้ำไม่สมนี่หัว ไปเหยียบมันก็ขับรถ ไปเหยียบมันไหนรถพิษเสียจังว่าไหนพวกมันมื่น เจ็บขาวะถ้าแก้มาพักอาทิตย์หนึ่ง ไปกระเป๋าจ้องจ้องมาห่วยเป็นยังอาทิตย์เลยโอ้ยเหยียบมันไหนรถพิษเจ็บขาพอละ น้องหอดบ้านเลยเมียก็มาหากระเป๋าเนาะ เมียก็ถามว่าเจ้าอยากกินยังไงเถ่าก็ได้เมียว่าเนาะ โอ้ยก็อยากกินซุปน้อยสมว่ะเพราะว่า คิดอยากมากในทางมาเท่ามาว่ะ โอ้ยเดี๋ยวหน่อยๆเดี๋ยวพ่อกระเทือนคนว่าเล็กแต่ถ้วยหนึ่งเลยว่ะเออถ้วยหนึ่งก็ไปซุปมาคนว่า ไปจกอะไรเราไปเลี้ยวน้ำก้นเมียว่ะเนี่ยเพิ่น ไม่ได้กินน้ำมันซุปไม่ได้สมแล้วอะไรบ้างเมียไปจกน้ำไม่สมไป เลี้ยวเห็นเมียโอ๊ยไปไหนใส่เลยว่ะ น้ำไม่สมถ้วยก็ออกมาข้างนอกหมดตัวว่ะเนี่ย
คนอย่างตั้งมา
มานี่หลานสันยังนะครับพ่อใหญ่นั่นนั่นหน้ามึงเอาน้องไปส่งให้ไปสูบเหรอนายเขาว่ามีเขาจับเขาพอดีมันวะ จับปั๊บไปเลยพอดีโอ้ยมันได้กินนอนซุปเลยสมแต่แล้วมันกินมาเรียกย่ามเรียกมือมันว่าเมียวะ ไม่ได้กินนอนซุปเลยสม
น้ำน้ำมันสมมันเข้มข้น
ไว้ได้ซุปเลยสมทอดไปทั้งนั้น
โอ้ยยกว่าโอ้ยเอาแก้ว
มันอยู่อย่างนี้ใส่ทั้งหลังเลยเนาะ เราทอดไปตัวเนาะ
ยก
น้องไปสมทอดไปทั้งวัน
โยยก
หลานก็มันพ่อใหญ่มันย่างมานั่นหน้ามึงเอาอันน้องไปสมใหม่ไปซุปคนเดียวก่อนนะ
ลาไปขออีก
ไปซื้อของไหม
ไปเหรอ
หาร้านไหม
นี่ผมเป็นพยาบาลไม่ได้2,000คนเลย20เลย ท่านซื้องัวขายพี่น้องได้กินพี่น้อง บุญหงไฟก็ไปวิสิตไป ตั้งถาวรก็
ทั้งที่หมู่สามนี่ เป็นหมู่ที่
หมู่เบิดเป็นตา
บ่ได้เรื่องเป็นตาจะแตก
มัน งมันเจ็ดเลย
โอ้ตาย
แค้นว่าแค้น แต่ถ้าสมมา